สวัสดีครับ เอฟ ซี นติมีดเดินป่าครับ วันนี้มีมีดแคมป์เหล็ก เอ็น หกเก้าห้า รุ่นใบ สิบ นิ้วครับ มาแบ่งให้กับเพื่อนๆครับ ชุดนี้ทำเสร็จมาทั้งหมด สอง สี่ หก หก เล่มครับ หก เล่ม มาพร้อมกับซองไคเด็ก สอง สีนะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกซองได้เลยครับ ก็จะมีซองสีดำด้านแล้วก็คาด ปลอกเคปล่าครับ และอีกสีก็จะเป็นสี สีสีน้ำตาลอ่อนหรือสีทรายนะครับ สีเม็ดทราย คาดด้วยสีดำเคปล่า สวยงามมากๆครับนะ ราคาครับยังราคาเดิมนะครับ ราคามีด พร้อมซองใส่มีดอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ บอกไว้ก่อนว่าชุดนี้ไม่ได้ทำขึ้นมาบ่อยนะครับ ชุดนี้เป็นชุดที่สองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอดูสถานการณ์อีกทีนะครับ อาจจะทำเป็นไซส์อื่นนะครับ เป็นไซส์เล็กแล้วครับนะ มาดูเล่มที่หนึ่งครับ นี่ครับ มีดแคมป์เหล็ก เอ็น หกเก้าห้า ทิ้งผิวไฟครับ ทิ้งผิวไฟก็คือตัวนี้ครับ สีดำๆนี่คือผิวของเหล็ก ขัดขาวกึ่งเงา เห็นเงาตรงนี้ไหมครับเนี่ย ขัดขาว เห็นเงาวับแวบวับแวบไหมครับ กึ่งเงานะครับ แต่ไม่ได้เงาเป็นเงากระจกนะครับ ถ้าเงากระจกจะอีกแบบนะครับ ซึ่งมันจะทำช้าและนานกว่าเดิมนะครับ ความยาวของใบมีดครับอยู่ที่ สิบจุดหนึ่ง นิ้วครับ สิบจุดหนึ่ง นิ้ว ส่วนความกว้างอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นิ้วครับ สันมีดหนา ห้า มิลครับ ขนาดจะเท่ากันทุกเล่มครับ เป๊ะๆเลยนะครับ เพราะเราทำเล่มเล่มแรกเสร็จเป็นไกด์นะครับ หนึ่งเล่มแล้วก็เอามาทาบแล้วก็วาดเอาสีเมจิกขีดวาดนะครับ แล้วก็ทำให้มันเท่ากันทุกเล่มครับ ยาว สิบจุดหนึ่ง กว้าง สองจุดหนึ่ง สันหนา ห้า มิลครับ มาดูครับ กาดทองเหลืองครับ สองชั้นนะ แล้วก็กั้นด้วยแผ่นอะคริลิกนะครับ เพื่อความสวยงามครับ เป็นแบบกันเสียบนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องห่วงว่ามันจะหลุดนะครับ หรือมันจะโยกหรือมันจะเคลื่อนนะครับ อย่างแน่นครับ นติใช้งานมาแล้วครับนะ ใช้งานมาประมาณครึ่งปีก็ไม่มีหลวมนะ เออ ไม่มีโยกนะครับ การันตีได้เลยนะครับ เพราะว่าเราพิถีพิถันและใส่ใจเป็นอย่างมากเรื่องการเข้าด้ามนะครับ ด้ามเป็นด้ามไม้บ้านเก่านะ ไม้บ้านเก่านะ เป็นไม้มะค่านะ บางเล่มก็เป็นไม้ประดู่ครับ สวยงามครับ ไม้บ้านเก่านี่อายุคืออย่างเก่าแล้วนะครับนะ แล้วก็ตอกหมุดตรงกันนะครับ สองจุดนะครับ ขนาด หนึ่งจุดเก้า มิลนะครับ เป็นหมุดทองเหลือง ท้ายด้ามเป็นรูร้อยเชือกขนาด ห้า มิลให้นะครับ ส่วนด้ามครับ ดีไซน์ด้ามจะมีเว้าล็อกนิ้วชี้ให้นะ เห็นไหมครับ ล็อกนิ้วชี้ให้ แล้วตรงนี้ล็อกอุ้งมือล็อกนิ้วก้อยอุ้งมือตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ ถึงแม้จะช่วยไม่ได้มากแต่ช่วยได้จริงครับเวลาเหงื่อออกเวลาคนที่หมดแรงนะเพื่อนๆหมดแรงเนี่ย มันเซฟได้เยอะนะอย่างน้อยก็พักก่อนพอเรารู้ว่ามันจะหลุดมันจะเขยื้อนละหมดแรงเราก็พักก่อน นะรอมีกำลังนะแล้วก็แขนหายล้าก็กลับมาใช้งานใหม่นะครับ สวยงามมากๆเห็นไหมครับ โอ้โห สวยงามจริงๆนะครับนี่ ราคานี้ครับ สามพันห้าร้อย บาทพร้อมซองไข่เด็กซองไข่เด็กนี่ปกติถ้าสั่งทำก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทแล้วนะครับ แต่เพื่อนๆได้เหล็ก เอ็น หกเก้าห้า แท้ๆนะครับ ซื้อมาจากบริษัทสหมิตรนะครับนี่ สวยงามมาก นี่ครับ แบบซองสีดำ สวยงามนะครับ เวลาถอดซองก็ใช้มือดันตรงนี้ครับเห็นไหมครับ ดันตัวนี้ครับ นี่ อ่าต่อไปเล่มที่สองครับใบมีดเหมือนกันนะครับปาดผิวไม่มีเลอะทุกเล่มนะครับทุกเล่มไม่มีเลอะนะครับอ่าเดี๋ยวนติจะให้ดูด้าม นี่เล่มที่สอง ค่อยๆดูกันช้าๆนะครับค่อยๆดูกันช้าๆใจเย็นๆครับ เป็นไม้ชิ้นเดียวนะครับ เล่มที่สาม เล่มที่สี่ เล่มที่ห้า ตัวนี้ไม่ใช่รอยแตกนะครับเป็นสีของไม้ เล่มที่หก อ่ามาดูซองสีทรายบ้างนะครับนี่ สวยงามมากครับ ชุดนี้มีอยู่หกเล่มนะครับ อ๋อลืมไปนะครับเอากระดาษมาแล้วลืมเทสให้เพื่อนๆดูนะ กระดาษนี้บางมากนะครับ แตะนิดเดียวเดี๋ยวดูนะครับแตะนิดเดียว อือหือ เนี่ยครับ แตะนิดเดียว คมหวานเจี๊ยบทุกเล่มเลยนะครับคมหวานเจี๊ยบทุกเล่มเลยครับการันตีเรื่องความคมเลยนะครับอ่าเพื่อนๆสนใจนะครับสนใจก็ ไลน์ของน้าตี๋ ไลน์ Official หรือ ไลน์ซื้อขายนะครับจะอยู่ใต้คลิปในช่อง แสดงความคิดเห็นนะครับเลื่อนๆลงดูที่เขาคอมเมนต์เขาแสดงความคิดเห็นเนี่ยน้าตี๋จะปักลิงก์ไว้ตรงนั้นนะครับเพื่อนๆที่เล่นไลน์ผ่านมือถืออยู่แล้วนะครับให้ใช้นิ้วจิ้มตรงลิงก์ได้เลยครับไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นสิบแปดมงกุฎนะครับจิ้มตรงลิงก์เสร็จปุ๊บมันจะเด้งไปหน้าหน้าไลน์โดยอัตโนมัติเลยครับแล้วเพื่อนๆก็เข้าไปกดเพิ่มเพื่อนเท่านั้นเองนะครับแล้วก็แคปรูปแต่ละเล่มมาหรือว่าจะบอกว่าน้าตี๋ผมเอาเล่มที่หนึ่งครับเอาเล่มที่สองครับน้าตี๋ผมเอาเล่มที่สี่ครับเล่มที่ห้าครับนะครับน้าตี๋ผมเอาซองสีดำครับน้าตี๋ผมเอาซอง สีน้ำตาลครับนะก็ระบุมาได้นะครับอ่าสนใจทักทายมาได้นะครับสวัสดีครับ